คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตมันไม่ยุติธรรม ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนพยายามขนาดไหน โลกนี้มันก็ยังโหดร้ายเหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตทั้งหมดของเขา เพื่อทำหน้าที่ปกป้องคนอื่น แต่สุดท้ายเขากลับต้องจากไปในวัยเพียง ยี่สิบห้า ปี ด้วยวิธีที่โหดร้ายที่สุด นั่นคือ Danny Dietz Navy SEAL ที่โลกจำเขาได้จากหนัง Lone Survivor Fuel for Life Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต ช่องที่จะมาเติมพลังบวกและแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของคุณ ผมเชื่อว่าหลายคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้อาจกำลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก บางคนอาจจะรู้สึกท้อ บางคนอาจจะเหนื่อยกับการแบกรับความรับผิดชอบ หรือบางคนก็กำลังสงสัยว่าทำไมต้องสู้ต่อไป ในตอนนี้เราจะได้รู้จักกับแดนนี่ ดิทซ์ชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาจากรัฐโคโลราโด ที่เติบโตมาในครอบครัวที่แตกแยก แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ เราจะได้เห็นว่าการตัดสินใจครั้งหนึ่งในวัยเยาว์สามารถเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตของเขาได้อย่างสิ้นเชิง และที่สำคัญที่สุด เราจะได้เรียนรู้ว่าแม้ในความมืดมิดที่สุด ยังมีแสงสว่างของความกล้าหาญและการเสียสละที่สามารถส่องทางให้คนอื่นได้ เรื่องราวในวันนี้จะพาเราไปจากบ้านเล็กๆ ในเมืองลิตเทิลตัน รัฐโคโลราโด ไปจนถึงภูเขาสูงในอัฟกานิสถาน ที่ภารกิจชื่อ Operation Red Wings ได้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของหน่วย Navy SEAL ตลอดกาล ผมรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสนุกสนาน แต่ผมเชื่อว่าบางครั้งเราต้องเจอกับความเป็นจริงที่ขมขื่น เพื่อที่จะเข้าใจคุณค่าของชีวิต และหาพลังที่แท้จริงในการต่อสู้กับปัญหาของเราเอง ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรื่องราวของ Danny Dietz กันเลยครับ คุณผู้ฟังครับ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพดู เช้าวันหนึ่งในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่เมืองออโรรา รัฐโคโลราโด ท่ามกลางหิมะที่โปรยปราย มีเด็กชายน้อยคนหนึ่งเกิดขึ้นมา ชื่อแดนนี่ ฟิลิป ดิทจูเนียร์ พ่อแม่ของเขาคือแดนนี่ เซนเยอร์ และซินดี้ เป็นครอบครัวคนงานธรรมดาธรรมดาที่พยายามหาเลี้ยงชีพกันไป แดนนี่น้อยมีพี่สาวชื่อทิฟฟานี่กับน้องชายชื่อเอริก บ้านของพวกเขาไม่ได้ใหญ่โต ไม่มีความหรูหรา แต่เต็มไปด้วยความรักและเสียงหัวเราะของเด็กๆ แต่เรื่องราวดีๆนี้ไม่ได้คงอยู่นานครับ เมื่อแดนนี่ยังเด็ก พ่อแม่ของเขาเริ่มมีปัญหา ความสัมพันธ์ เริ่มแตกร้าว และสุดท้ายครอบครัวนี้ก็แยกทางกัน การหย่าร้างของพ่อแม่ทำให้แดนนี่ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตั้งแต่วัยเด็ก เขาย้ายไปอยู่กับแม่ที่เมืองลิตเทิลตัน ซึ่งห่างจากบ้านเดิมไม่มาก แต่สำหรับเด็กน้อยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นมากกว่าการเปลี่ยนที่อยู่ มันคือการเปลี่ยนแปลงวิธีคิด และมุมมองต่อชีวิต คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินใช่ไหมครับว่า เด็กที่มาจากครอบครัวแตกแยก มักจะมีปัญหาทางจิตใจ บางคนเกเร บางคนติดยา บางคนเลิกเรียน แต่แดนนี่เขาเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป ตั้งแต่เด็กแดนนี่เป็นเด็กที่มีพลังงานสูง ชอบเคลื่อนไหว ชอบกีฬา แม่ของเขาเล่าว่าแดนนี่ไม่เคยนิ่งเฉย เขาต้องทำอะไรสักอย่างเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการปีนป่าย วิ่งเล่น หรือแม้แต่การต่อสู้กับเพื่อนๆ สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตของแดนนี่คือเทควันโด เขาไปเรียนที่ Korean Academy of Taekwondo และค้นพบว่าการต่อสู้ไม่ใช่แค่การใช้กำลัง แต่เป็นการฝึกจิตใจ การควบคุมตนเอง และการมีวินัย เวลาผ่านไป แดนนี่ ได้เข็มขัดสายดำในเทควันโด ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กหนุ่มวัยรุ่น การฝึกฝนวันละหลายชั่วโมง การบาดเจ็บ การล้มลุก แต่เขายังคงมุ่งมั่น ในโรงเรียน Heritage High School แดนนี่เป็นนักเรียนที่ไม่โดดเด่นทางการเรียน แต่เขาเป็นที่รู้จักในด้านของความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ และความพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่น เพื่อนๆเล่าว่า ถ้ามีใครถูกรังแก แดนนี่จะเป็นคนแรกที่ยืนขึ้นมาช่วย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงชีวิตวัยรุ่นของแดนนี่คือความฝันของเขา เขาฝันอยากเป็นทหาร ไม่ใช่แค่ทหารธรรมดา แต่เขาอยากเป็นหน่วยพิเศษ เขาอยากปกป้องประเทศชาติ และปกป้องคนที่เขารัก หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นเพราะเขาขาดพ่อเลยอยากไปหาความแข็งแกร่งจากที่อื่น แต่ผมคิดว่ามันลึกกว่านั้นครับ แดนนี่เห็นความไม่ยุติธรรมในโลกมาตั้งแต่เด็ก เขาเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน เห็นเพื่อนถูกรังแก เห็นข่าวการก่อการร้าย และเขารู้สึกว่าถ้าเขามีกำลัง ถ้าเขาแข็งแกร่ง เขาจะทำให้โลกนี้ดีขึ้นได้ เช่นเดียวกับคนหนุ่มสาวหลายคนที่จบมัธยม แดนนี่ต้องตัดสินใจเรื่องอนาคตเพื่อนๆ หลายคนเลือกเข้ามหาวิทยาลัย บางคนเลือกทำงาน แต่แดนนี่เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่กี่เดือน หลังจากจบมัธยม แดนนี่ ดิส อายุเพียง สิบเก้า ปี เดินเข้าไปสมัครเข้ารับราชการทหารเรือสหรัฐ เขาเริ่มเข้ารับการฝึกที่ฐาน Naval Station Great Lakes ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกพื้นฐานของทหารเรือสหรัฐ คุณผู้ฟังคงคิดว่านี่คือจุดเปลี่ยนใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น จุดเปลี่ยนที่แท้จริงของแดนนี่เกิดขึ้นในช่วงที่เขาเข้าสู่การฝึกหัด การฝึกหัดทหารเรือที่ Naval Station Great Lakes เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของแดนนี่ จนถึงตอนนั้นเขาต้องตื่นก่อนเช้า ฝึกซ้อมจนเมื่อย ทนการตะโกนด่าจากผู้ฝึก และที่สำคัญเขาต้องเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นสำหรับเด็กหนุ่มที่เคยเป็นนักสู้โดดเดี่ยว การปรับตัวเข้ากับระบบทหารไม่ใช่เรื่องง่าย แต่แดนนี่ค้นพบสิ่งหนึ่ง เขาไม่ได้ฝึกเพื่อตัวเขาเองคนเดียว เขาฝึกเพื่อเพื่อนๆ ที่อยู่ข้างๆ เขาฝึกเพื่อคนที่เขาจะต้องปกป้องในอนาคต หลังจบการฝึกหัดเบื้องต้นในเดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แดนนี่ไปเรียนต่อที่ Gunner's Mate School เขาเรียนเกี่ยวกับอาวุธ ระเบิด และระบบยุทโธปกรณ์ต่างๆ นี่เป็นช่วงที่แดนนี่ค้นพบความสามารถพิเศษของเขา เขามีสัญชาตญาณที่ดีเยี่ยมกับอาวุธและการต่อสู้ แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่สิ่งที่แดนนี่ต้องการจริงๆ เขายังคิดถึงความฝันเก่าของเขา Navy SEAL หน่วยรบพิเศษที่เก่งกาจที่สุดในโลก หน่วยที่ไปทำภารกิจในที่ที่คนอื่นไปไม่ได้ หน่วยที่ช่วยชีวิตคนบริสุทธิ์และกำจัดศัตรูของเสรีภาพ จุดเปลี่ยนที่แท้จริงของแดนนี่เกิดขึ้น เมื่อเขาตัดสินใจสมัครเข้า Basic Underwater Demolition SEAL Training โครงการฝึกหัดที่โหดที่สุดในกองทัพสหรัฐ คุณผู้ฟังครับ ผมอยากให้คุณลองคิดดู การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเลือกอาชีพ มันคือการเลือกวิถีชีวิต การเลือกที่จะทำตัวเองแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่มนุษย์จะเป็นได้ และสำคัญที่สุด การเลือกที่จะใช้ชีวิตในการปกป้องคนอื่น BUDS Class สองร้อย ร้อยสามสิบสอง เป็นชั้นเรียนที่แดนนี่เข้าร่วม การฝึกหัดเริ่มขึ้นในปี สองพันสาม และเป็นปีแห่งความทรมาน ที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเจอ การฝึกเริ่มต้นด้วย indoctrination phase ที่พวกเขาต้องเรียนรู้พื้นฐานของการเป็น SEAL จากนั้นคือ first phase หรือที่เรียกว่า physical conditioning phase นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ยอมแพ้ พวกเขาต้องวิ่ง ว่ายน้ำ ออกกำลังกายจนเกินขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ และที่โหดที่สุด สัปดาห์แห่งนรก ที่พวกเขาต้องฝึกหัดเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เป็นเวลา หก วัน โดยนอนได้เพียง สี่ถึงห้า ชั่วโมงทั้งสัปดาห์ หลายคนถอนตัว หลายคนเจ็บป่วย แต่แดนนี่เขาผ่านมาได้ ไม่ใช่เพราะเขาแข็งแกร่งที่สุด แต่เพราะเขามีสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่มี เขามีเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมเขาต้องผ่านการฝึกนี้ เขาคิดถึงแม่ที่บ้าน คิดถึงพี่สาวน้องชาย คิดถึงคนบริสุทธิ์ที่อาจจะต้องการความช่วยเหลือในอนาคต เขาไม่ได้ฝึกเพื่อตัวเขา เขาฝึกเพื่อคนอื่น Second phase คือ combat diving phase ที่เขาต้องเรียนรู้การดำน้ำในสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงการใช้อุปกรณ์ดำน้ำที่ซับซ้อน และ third phase คือ land warfare phase ที่เขาเรียนรู้เกี่ยวกับการต่อสู้บนบก ระเบิด การซุ่มโจมตี และที่สำคัญการทำงานเป็นทีม ในปี สองพันสี่ หลังจากความพยายามอย่างหนัก Danny Dietz ได้รับ Navy SEAL Trident Pin หรือที่เรียกกันว่า The Budweiser เข็มกลัดสีทอง ที่แสดงว่าเขาเป็น Navy SEAL แล้ว แต่คุณผู้ฟังครับ นี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเรื่องราว มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางที่จะพาเขาไปสู่ภูเขาในอัฟกานิสถาน และภารกิจที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ตลอดกาล แดนนี่ได้รับคำสั่งให้ไปประจำการที่ SEAL Team สิบ ซึ่งตั้งอยู่ที่เวอร์จิเนียบีช รัฐเวอร์จิเนีย เขาใช้เวลาหลายเดือนในการฝึกหัดและเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจจริง เขาฝึกการยิงปืน การทำลายล้าง การซุ่มโจมตี และสิ่งที่สำคัญที่สุด การทำงานเป็นทีมกับเพื่อนๆ SEAL และชีวิตดูเหมือนจะไปในทิศทางที่ดี แต่โลกในตอนนั้นกำลังเปลี่ยนแปลง สงครามกับการก่อการร้ายกำลังทวีความรุนแรง และ Navy SEAL ทั้งหลายรู้ว่าพวกเขาจะต้องไปสนามรบจริงเร็วๆนี้ ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของแดนนี่กำลังรออยู่ คุณผู้ฟังครับ ผมอยากให้คุณปิดตาและลองจินตนาการตามผมสักครู่ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้า เช้ามืดที่ภูเขาฮินดูคุช ในอัฟกานิสถาน ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นและหมอกที่ปกคลุม มีทีม SEAL สี่คนกำลังซุ่มติดตามเป้าหมายสำคัญ ทีมนี้ประกอบด้วยไมเคิล เมอร์ฟี่เป็นผู้นำ Gunner's Mate Second Class Danny Dietz Sonar Technician Second Class Matthew Axelson และ Hospital Corpsman Second Class Marcus Luttrell พวกเขาคือทีม SEAL Team สิบ ที่มาทำภารกิจสำคัญชื่อ Operation Red Wings ภารกิจของพวกเขาดูไม่ซับซ้อน เฝ้าดูและรายงานเกี่ยวกับผู้นำกลุ่มตาลีบันชื่ออาห์มัดชา ที่หลบซ่อนอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง แต่ในสนามรบจริงไม่มีอะไรง่ายๆเลยครับ เมื่อพระอาทิตย์เริ่มขึ้น สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้น พวกเขาถูกค้นพบโดยคนเลี้ยงแพะในท้องถิ่น ซึ่งอาจจะไปแจ้งตาลีบัน นี่คือช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจระหว่างภารกิจกับมนุษยธรรม ทีมตัดสินใจปล่อยชาวบ้านไป เพราะพวกเขาเป็น Navy SEAL ที่ปกป้องคนบริสุทธิ์ ไม่ใช่คนที่ฆ่าคนบริสุทธิ์ แต่การตัดสินใจนี้เป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่เลวร้ายที่สุด ไม่ถึงชั่วโมง หลังจากนั้นเสียงปืนดังก้องไปทั่วภูเขาตาลิบันนับร้อยคนปิดล้อมทีม SEAL ทั้ง สี่ และเริ่มการโจมตีที่รุนแรงที่สุดที่พวกเขาเคยเผชิญ Danny Dietz ในฐานะ Communications Operator ของทีม มีหน้าที่สำคัญคือรักษาการติดต่อกับฐาน และเรียกกำลังเสริม แต่ในการต่อสู้ครั้งนี้เขาต้องใช้ทั้งปืนและวิทยุไปพร้อมๆกัน เสียงปืนดังต่อเนื่อง เสียงระเบิด อาร์ พี จี ที่ระเบิดรอบๆตัว และเสียงร้องของศัตรูที่พุ่งเข้ามาไม่หยุด แดนนี่และเพื่อนๆ ถอยไปยังตำแหน่งที่สูงขึ้น แต่ศัตรูมีจำนวนมากกว่าหลายเท่าตัว และแล้วสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้นกับแดนนี่ เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสตั้งแต่ช่วงแรกของการสู้รบกระสุนจากปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ของตาลิบัน เจาะเข้าไปในร่างกายของเขาหลายแห่ง เลือดไหลออกมามากแขนหักเพราะการล้มจากหน้าผา แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับ แดนนี่ไม่ได้หยุด เขาไม่ได้หนี เขาไม่ถอย เขาเลือกจะยืนหยัดและยิงคุ้มกันให้เพื่อนร่วมทีม สามารถเคลื่อนตัวและต่อสู้ต่อไปได้ แม้จะมีเลือดไหลจากแผลหลายแผล แม้จะเจ็บปวดมาก แต่เขายังคงกำปืน เอ็ม โฟร์ ไว้แน่นและยิงไปที่ศัตรูที่พุ่งเข้ามา มาคัส ลัตเทรล ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากภารกิจนี้ ได้ให้ความเห็นไว้ว่า แดนนี่ได้รับบาดเจ็บหนักที่สุด แต่ยังคงยิงคุ้มกันให้เราตลอดทั้งบ่าย วันนั้นเขาสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย คุณผู้ฟังครับ ผมอยากให้คุณลองคิดดู คุณเคยเจ็บขนาดที่ว่าขยับตัวยังเจ็บไหม คุณเคยเจ็บป่วยขนาดที่แค่ลุกขึ้นยืนยังทำไม่ได้ไหม และลองจินตนาการดู ถ้าคุณได้รับบาดเจ็บหนักหลายแห่งเลือดไหลไม่หยุดแขนหัก แต่คุณยังต้องกำปืนหนักๆ และยิงป้องกันเพื่อนคุณ คุณจะทำได้ไหม แดนนี่ทำได้ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้สึกเจ็บ ไม่ใช่เพราะเขาไม่กลัว แต่เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาหยุด ถ้าเขายอมแพ้ เพื่อนๆของเขาจะตาย การต่อสู้ดำเนินไปเป็นชั่วโมง ตาลีบันยิงจากทุกทิศทาง ทั้งสี่คนต่างก็ได้รับบาดเจ็บ พื้นที่รอบๆ เต็มไปด้วยปลอกกระสุนและเศษหินควันและกลิ่นดินปืนที่เข้าจมูก แดนนี่พยายามเรียกกำลังเสริมวิทยุของเขาเสียหาย เขาต้องเคลื่อนไปยังตำแหน่งที่สามารถติดต่อได้ใต้สายฝนของกระสุนที่ไม่หยุด เขาต้องปีนขึ้นไปบนก้อนหินที่สูง เพื่อให้สัญญาณวิทยุผ่านไปได้ ในจังหวะนั้น แดนนี่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม กระสุนอีกนัดเจาะเข้าไปในร่างกายของเขา เขาล้มลงจากก้อนหิน แต่เขายังไม่ยอมแพ้ เขาลุกขึ้นเขาต่อสู้ต่อไป สิ่งที่ได้รับการยืนยันแน่นอน คือแดนนี่คือคนแรกในทีมที่เสียชีวิต และเขาได้ต่อสู้อย่างกล้าหาญจนวินาทีสุดท้ายของชีวิต เพื่อปกป้องเพื่อนและภารกิจของทีม แดนนี่ดิสเสียชีวิตในวัยเพียง ยี่สิบห้า ปี ในภูเขาห่างไกลของอัฟกานิสถาน แต่การเสียสละของเขาไม่ใช่การพ่ายแพ้ มันคือชัยชนะของจิตวิญญาณมนุษย์ มันคือการพิสูจน์ว่าความรักต่อเพื่อน ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และความกล้าหาญของหัวใจ สามารถเอาชนะความกลัวและความเจ็บปวดได้ หลังจากที่แดนนี่ดิทซ์สละชีวิตในภารกิจ Operation Red Wings ในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันหก เขาได้รับการมอบเหรียญ Navy Cross ซึ่งเป็นเกียรติยศลำดับที่ สอง รองจาก Medal of Honor โดยมีคุณพ่อและคุณแม่ของเขาเข้ารับเหรียญแทน ผมอยากให้คุณลองนึกภาพครับ พ่อแม่ที่เคยเลี้ยงดูลูกชายตั้งแต่เด็กดูเขาเติบโตมาจากเด็กหนุ่มวัยรุ่นผู้มีปัญหา กลายเป็นชายหนุ่มที่แข็งแกร่งและกล้าหาญ แต่ตอนนี้พวกเขาต้องมายืนรับเหรียญเกียรติยศแทน ลูกชายที่จะไม่มีวันกลับบ้านมาอีก พ่อของแดนนี่เล่าว่าผมภูมิใจในตัวลูกชาย แต่ผมก็อยากให้เขากลับมาบ้านมากกว่า เหรียญ Navy Cross สามารถแทนที่ลูกชายได้ไหมไม่ได้ครับ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญที่เขาได้แสดงออก หนึ่ง ปีต่อมา ในปี สองพันเจ็ด เมืองลิตเทิลตัน รัฐโคโลราโด บ้านเกิดของเขาได้สร้างอนุสรณ์รูปปั้นแดนนี่ ดิทซ์เพื่อเป็นการสดุดีความกล้าหาญ ความเสียสละ และเกียรติภูมิของชายผู้ไม่เคยยอมแพ้ แม้ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต รูปปั้นบรอนซ์สูงตั้งอยู่ในสวนสาธารณะแดนนี่ ในชุด Navy SEAL กำลังมองไปข้างหน้าด้วยสายตาที่มั่นคง บนแผ่นป้ายทองเหลือง มีข้อความที่ว่า Dedicated to those who serve our country and those who made the ultimate sacrifice. ทุกวัน คนในท้องถิ่นจะผ่านไปมา เด็กๆ จะวิ่งเล่นรอบรูปปั้น แต่หลายคนอาจไม่รู้เรื่องราวของชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่าเขาเสียสละอะไรไปเพื่อให้พวกเขาได้มีเสรีภาพแบบนี้ คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของ Danny Dietz ไม่ได้จบลงด้วยความตาย เรื่องราวของเขาจบลงด้วยการที่เขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนนับล้าน ให้กับคนที่รู้สึกท้อใจ ให้กับคนที่คิดว่าตัวเองไม่แข็งแกร่งพอ มาคัส ลัตเทรล ได้เขียนหนังสือ Lone Survivor เพื่อเล่าเรื่องราวของเพื่อนๆ ที่เสียชีวิตในภารกิจครั้งนั้น และหนังสือกลายเป็นภาพยนตร์ที่มีคนดูนับล้านทำให้เรื่องราวของแดนนี่และเพื่อนๆ เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ความโด่งดัง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือบทเรียนที่แดนนี่ได้สอนเราผ่านการใช้ชีวิตและการสละชีวิตของเขา คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวของแดนนี่ดิสมาแล้ว เรามาวิเคราะห์กันว่า จากชีวิตของชายหนุ่มคนนี้ เราสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างสำหรับคนที่กำลังรู้สึกท้อแท้กับชีวิตสำหรับคนที่คิดว่าทำดีแล้วแต่โลกยังโหดร้าย หรือสำหรับคนที่เหนื่อยกับการแบกรับความรับผิดชอบ เรื่องราวของแดนนี่มีคำตอบให้เราครับ บทเรียนสำคัญจากเรื่องราวแดนนี่ดิสบทเรียนแรกและสำคัญที่สุดคือ ความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากการไม่มีปัญหา แต่มาจากการเลือกที่จะเผชิญปัญหา แดนนี่ไม่เคยมีชีวิตที่ง่าย พ่อแม่หย่าร้าง ครอบครัวแตกแยก เป็นเด็กที่มีพลังงานมากจนบางคนอาจมองว่าเป็นเด็กปัญหา แต่สิ่งที่ทำให้เขาต่างจากคนอื่น คือเขาไม่เคยโทษชีวิต โทษโชคชะตา แทนที่จะนั่งโศกเศร้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เขาเลือกที่จะลุกขึ้นและหาทางออก เขาเลือกที่จะใช้พลังงานเชิงลบให้กลายเป็นพลังเชิงบวก ผ่านการเรียนเทควันโด การฝึกความอดทน และการตั้งเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน คุณผู้ฟังที่กำลังท้อใจ ผมอยากให้คิดดูครับ ปัญหาในชีวิตคุณมันใหญ่แค่ไหน เมื่อเทียบกับเด็กหนุ่มวัย สิบเก้า ปีที่ตัดสินใจเข้าหน่วยซีล หน่วยที่ฝึกหัดโหดที่สุดในโลก ถ้าเขาทำได้ทำไมคุณจะทำไม่ได้ ปัจจัยที่ทำให้สำเร็จ ปัจจัยแรกคือ การมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง แดนนี่ไม่ได้อยากเป็น Navy SEAL เพื่อความเท่ เพื่อชื่อเสียง หรือเพื่อตัวเขาเอง เขาอยากปกป้องคนที่เขารัก ปกป้องประเทศชาติ และปกป้องคนบริสุทธิ์ นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ขาดครับ เราทำงานเพื่อตัวเราเอง เรามีเป้าหมายเพื่อตัวเราเอง แต่เมื่อมีความยากลำบากเราก็ยอมแพ้ง่าย เพราะไม่มีแรงขับเคลื่อนที่ใหญ่พอ แต่คนที่มีเป้าหมายใหญ่กว่าตัวเอง เมื่อเจอกับความยากลำบาก พวกเขาจะหาพลังจากที่อื่น จากคนที่พวกเขารัก จากหน้าที่ที่พวกเขาต้องรับผิดชอบ จากคุณค่าที่พวกเขาเชื่อ ปัจจัยที่ สอง คือ การฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และมีระเบียบวินัย การที่แดนนี่ผ่าน BUDS ได้ ไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุดในกลุ่ม แต่เพราะเขาไม่เคยหยุดฝึก จากสัปดาห์นรกที่เขาต้องฝึกเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เป็นเวลา หก วัน การฝึกการยิงปืน การฝึกดำน้ำ การฝึกทำงานเป็นทีม ทุกสิ่งทุกอย่างต้องฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นนิสัย จนกลายเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ คุณผู้ฟังครับ คุณมีสิ่งใดในชีวิตที่คุณฝึกฝนอย่างต่อเนื่องบ้างไหม หรือคุณยังคิดอยู่ว่า ความสำเร็จจะมาเองโดยไม่ต้องลงมือทำ ปัจจัยที่ สาม คือ ความรับผิดชอบต่อทีม สิ่งที่ทำให้แดนนี่สู้ต่อไปแม้จะได้รับบาดเจ็บหนัก ไม่ใช่ความกล้า ไม่ใช่ความแข็งแกร่ง แต่เป็นความรู้สึกรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมทีม เขารู้ว่าถ้าเขายอมแพ้เพื่อนๆจะตาย เขารู้ว่าเขาเป็นคนเดียวที่ใช้วิทยุได้ เขารู้ว่าเขาต้องคุ้มกันให้เพื่อนๆเคลื่อนตัวไปยังที่ปลอดภัย นี่คือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เขาเอาชนะความเจ็บปวดและความกลัวได้ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดเกี่ยวกับแดนนี่คือ จิตใจของผู้เป็นนักรบ เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อของสถานการณ์ เขาคิดว่าตัวเองเป็นคนที่เลือกได้ เมื่อครอบครัวแตกแยก เขาเลือกที่จะเข้มแข็ง เมื่อมีปัญหาเรื่องพฤติกรรม เขาเลือกที่จะมีวินัย เมื่อต้องเผชิญกับการฝึกหัดที่โหดร้าย เขาเลือกที่จะผ่านมันไป นี่คือสิ่งที่เรียกว่า internal locus of control การเชื่อว่าเราสามารถควบคุมชีวิตของเราเองได้ แทนที่จะโทษปัจจัยภายนอกสำหรับคุณที่รู้สึกว่าทำดีที่สุดแล้ว แต่โลกยังโหดร้าย ผมอยากให้คิดดูครับ แดนนี่ทำดีที่สุดแล้ว และเขาก็ตายในวัย ยี่สิบห้า ปี แต่คุณรู้ไหมว่าเขาเสียใจกับการตัดสินใจของตัวเองหรือเปล่า ไม่ครับ เขาไม่เสียใจ เพราะเขารู้ว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขาใช้ชีวิตตามค่านิยมของเขา เขาปกป้องคนที่เขารัก และเขาไม่เคยทรยศต่อเพื่อนๆ ความแข็งแกร่งทางจิตใจ mental toughness ของแดนนี่มาจากที่ไหน มันมาจากการที่เขาเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างสิ่งที่เราควบคุมได้ กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เขาควบคุมการฝึกฝนของเขาไม่ได้ เขาควบคุมเป้าหมายของเขาได้ เขาควบคุมการตอบสนองของเขาต่อสถานการณ์ได้ แต่เขาควบคุมการกระทำของคนอื่น หรือผลลัพธ์สุดท้ายไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่เขาไม่ท้อใจไม่เบื่อหน่าย เพราะเขาไม่ได้คาดหวังในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่เขาใช้พลังทั้งหมดของเขาไปที่สิ่งที่เขาควบคุมได้ ความผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง ความผิดพลาดแรกที่คนส่วนใหญ่ทำคือการหาข้อแก้ตัวจากอดีต หลายคนที่มาจากครอบครัวแตกแยก จะใช้เรื่องนี้เป็นข้อแก้ตัวตลอดชีวิต ผมทำไม่ได้เพราะพ่อแม่หย่ากัน ผมมีปัญหาเพราะไม่มีแบบอย่างที่ดี แต่แดนนี่ไม่เคยทำแบบนั้น เขาเอาปัญหาจากอดีตมาเป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่เป็นข้อแก้ตัว ความผิดพลาดที่สองคือ การกำหนดเป้าหมายที่เล็กเกินไป หลายคนกลัวความล้มเหลว เลยกำหนดเป้าหมายที่เล็ก เพื่อให้มั่นใจว่าจะทำได้ แแต่เป้าหมายเล็กๆ มันไม่มีพลังขับเคลื่อนพอที่จะให้เราฝ่าฟันอุปสรรคใหญ่ๆ แดนนี่กำหนดเป้าหมายที่ใหญ่มาก เป็น Navy SEAL หน่วยพิเศษที่เก่งที่สุดในโลก เป้าหมายนี้ใหญ่แค่ไหน มันใหญ่ขนาดที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด แต่ก็ใหญ่พอที่จะให้พลังเขาในการต่อสู้กับทุกอุปสรรค ความผิดพลาดที่ สาม คือ การทำงานคนเดียว หลายคนคิดว่าการแข็งแกร่งหมายถึงการพึ่งตัวเองได้ การไม่ต้องพึ่งใคร แต่แดนนี่เรียนรู้ตั้งแต่ในการฝึกหัด SEAL ว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงคือความสามารถในการทำงานเป็นทีม เขาไม่เคยลืมว่าเขาคือส่วนหนึ่งของทีม เขาไม่ได้สู้เพื่อตัวเองคนเดียว เขาสู้เพื่อเพื่อนๆ และเพื่อคนที่เขารัก นี่คือสิ่งที่ให้พลังเขาในการต่อสู้จนวินาทีสุดท้าย คุณผู้ฟังที่รู้สึกเหนื่อยกับการแบกรับความรับผิดชอบ ผมอยากให้คิดดูครับ คุณแบกรับเพื่ออะไร ถ้าคุณแบกรับเพื่อตัวคุณเอง คุณจะเหนื่อยเร็ว แต่ถ้าคุณแบกรับเพื่อคนที่คุณรัก เพื่อสิ่งที่คุณรัก เพื่อสิ่งที่คุณเชื่อ คุณจะมีพลังมากกว่าที่คิด สุดท้ายความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดคือ การคิดว่าความกล้าหาญคือการไม่กลัว แดนนี่กลัวครับ เขากลัวตาย เขากลัวเจ็บ เขากลัวที่จะทำให้เพื่อนผิดหวัง เขาก็กลัวเหมือนคนทั่วไปนี่แหละครับ แต่เขาไม่ได้หยุดเพราะความกลัว ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่กลัว ความกล้าหาญคือการทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้จะกลัว การยืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อแม้จะสั่น การปกป้องคนที่เรารัก แม้จะไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือไม่ คุณผู้ฟังครับชีวิตนี้ไม่ได้ยุติธรรมเสมอไป บางครั้งคนดีต้องทุกข์ บางครั้งคนที่ทำดีที่สุดก็ไม่ได้รับสิ่งที่เขาสมควรได้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดทำดี แดนนี่สอนเราว่า คุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การมีชีวิตยืนยาว แต่อยู่ที่การใช้ชีวิตให้มีความหมาย การใช้ชีวิตตามค่านิยมของเรา การใช้ชีวิตเพื่อคนที่เรารัก คุณผู้ฟังครับ ผมมองว่าเรื่องราวของ Danny Dietz จะเป็นแสงสว่างเล็กๆ ให้กับคุณที่กำลังเผชิญกับความมืดมิดในชีวิต ประเด็นสำคัญที่ผมอยากให้จำไว้คือ ความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากการไม่มีปัญหา แต่มาจากการเลือกเผชิญปัญหา มีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเอง และอย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวสำหรับสัปดาห์นี้ผมมีการบ้านเล็กๆ ให้กับคุณ ขั้นที่ หนึ่ง เขียนสิ่งที่กำลังทำให้คุณท้อใจลงในกระดาษ จากนั้นถามตัวเองว่า สิ่งใดที่ผมควบคุมได้ สิ่งใดที่ผมควบคุมไม่ได้ ขั้นที่ สอง คิดถึงคนที่คุณรัก คนที่พึ่งพาคุณ และถามตัวเองว่า ถ้าผมเข้มแข็ง ถ้าผมไม่ยอมแพ้ คนเหล่านี้จะได้ประโยชน์อย่างไร ขั้นที่ สาม กำหนดสิ่งหนึ่งเล็ก ๆ ที่คุณจะทำในวันพรุ่งนี้ เพื่อก้าวไปข้างหน้า ไม่ต้องใหญ่โตแค่ก้าวเดียว แต่ให้มันเป็นก้าวที่มีความหมาย แดนนี่ดิสสอนเราว่า ชีวิตนี้ไม่ได้วัดด้วยจำนวนปีที่เราใช้ชีวิต แต่วัดด้วยชีวิตที่เราใส่ลงไปในจำนวนปีนั้น ถ้าเรื่องราวในวันนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ อย่าลืม subscribe กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆ ที่อาจจะต้องการกำลังใจเหมือนคุณครับ ผมเชื่อว่าในตัวคุณมีจิตวิญญาณของนักรบเหมือนแดนนี่ที่รออยู่ แค่ต้องปลุกมันขึ้นมาเท่านั้น แล้วพบกันใหม่กับ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต และจำไว้เสมอ คุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด สวัสดีครับ